หญิง ฉันสิบอกให้เด้อ การที่เป็นผัวเป็นเมียกันแล้วย้ายมาอยู่ต่างประเทศแล้ว เรื่องหนึ่งที่เจ้าจะต้องถามผัวเลยก็คือ ผัวมีบำนาญตัวใดแน่นะ เกิดเขาเป็นอีหยังไปในอนาคตเนี่ย อ่า คุณเฮ็ดบำนาญตัวใดไว้แน่ คุณเฮ็ดประกันอีหยังไว้แน่ แล้วฉันสามารถที่จะรับอ่าต่อจากคุณตัวใดใดแน่นะ แล้วก็อันต้องศึกษาหญิงเธอต้องศึกษาว่าหลังจากที่สามีเกิดเป็นหยังไป เธอจะมีสิทธิ์ได้รับการซอยเหลืออีหยังจากรัฐบาลแน่นะคะ หรือถ้าเธอเลิกกันกับผัวนะคะ เธอจะไปร้องขอหน่วยงานใดที่สามารถมาซอยเจ้าของได้ อันนี้เจ้าต้องศึกษานะ ไปอยู่เมืองนอกบ่แม่นไปอยู่อันนั่งทางอยู่บ้านซื่อๆบ่ศึกษาบ่อิหยังทั้งสิ้นนะคะ อย่าอย่าโลกสวยนะคะ เพราะว่าอีหยังมันก็เกิดขึ้นได้คันผัวบ่บ่ตุยก็ถิ่มกันนะคะแล้วต้องศึกษาให้ดีๆ ว่าเออมาอยู่ประเทศเขานี่คันสมมุติว่าผัวถิ่มนะ หรือถิ่มผัว แล้วฉันมีลูกเนี่ย ลูกอยู่กับฉันเนี่ย อ่า ฉันสิมีสิทธิ์ได้เงินซอยเหลือตัวใดแน่ ฉันจะสามารถฟ้องร้องให้ผัวออกอ่าค่ารับผิดชอบค่าเลี้ยงดูลูกได้บ่หรือฉันเนี่ยมีสิทธิ์ให้ผัวส่งค่าเลี้ยงดูเจ้าของได้บ่คันบ่มีลูกหรืออีหยังต้องศึกษาต้องถามดีๆ เพราะว่าแต่ละประเทศกฎหมายมันบ่คือกันนะ อันนี้เอามาฝากไว้ เพราะว่าสาวๆหลายคนนะย้านว่าโอ้ยผัวย้านผัวว่าจังซั่นจังซี่เธอ แต่งงานกันแล้ว เป็นผัวเป็นเมียกันแล้วโอบอุ้มกันมาฮอดอยู่ต่างประเทศแล้ว อยู่กันจนเห็นใส่ทุกขดกันแล้วนะ มันต้องถามนะ ถามเพื่อเป็นความรู้ประดับเจ้าของบ่แม่นว่าเกรงใจผัวย้านไปเมิดย้านผัวเข้าใจผิดย้านผัวบ่ฮักย้านสั่งแม่มันคันมันสิบ่ฮักย้อนถามคำถามแบบนี้นะบ่ต้องไปย้าน แล้วก็คันมาเมืองนอกนะคันว่าผัวบ่ให้อันเฮ็ดงาน เจ้าก็หางานทางอื่นก็ได้ work from home เข้าใจบ่เฮ็ดงานอยู่บ้านก็ได้ คือรับของมาเฮ็ดอยู่บ้าน มันมีเมิดมีทุกประเทศน่ะนะคะ ว่าแต่เจ้าสิเฮ็ดอีหยังบ่ซั่นก็มาหารายได้ในในแพลตฟอร์ม Facebook นี่ก็ได้เอ่อแอปแดงนั่นก็ได้นะคะ หรือในต่อตอนั่นก็ได้ ในที่ที่นั่นนะคะ <laughs> สิถือแบรนด์นี้บ่ละกูนะอ่ามันมันซุมื้อเนี่ย มันหาเงินออนไลน์ได้ตลอดได้ทุกอย่างนะอย่างป้าแก้วนี่ก็ขนาดป้าแก้วเฮ็ดงานป้าแก้วมีมีเงินเดือนประจำนะป้าแก้วก็ยังเฮ็ดงานในแอปแดงใน Facebook แล้วก็อ่าในที่ที่นะ อันใดที่เป็นเงิน ฉันฉันคว้าเอามาหมดละเพราะว่าฉันเฒ่าแล้ว ฉันมีเวลาเหลือหน่อยแล้วนะยังเธอขันเธอยังสาวยังสวยยังเด็กน้อยอยู่ยังอายุน้อยอยู่ เธอฟ้าวเฮ็ดเลยเด้อฉันยังเสียดายเลยว่าฉัน ฉันบ่น่าเฒ่าไวเลยนะ ฉันอยากย้อนเวลากลับไปอีกจักยี่สิบปีสามสิบปีจังเสีย ฉันจะฟ้าวเก็บฟ้าวหาเลยนะ เพราะว่าตอนเนี้ยเฒ่าแล้ว หาเงินมาได้ก็เที่ยว ฉันเที่ยวนะคะ ฉันกับผัวนี่ไปเที่ยวซุปีนะคะ เงินเหลือบ่เหลือสักแม่มัน หาใหม่นะ เริ่มต้นหาใหม่ก็ได้เฮ็ดงานหาเก็บใหม่เก็บแล้วเอาไปเที่ยวจังซี่นะ เพราะว่าหยังเพราะว่าเฒ่าแล้วบ่ฮู้เจ้าของสิไปมื้อใดผัวสิไปมื้อใด ในในเมื่อสามารถหาความสุขให้เจ้าของได้ต้องฟ้าวเด้อหญิงเด้อต้องฟ้าวเฮ็ดฟ้าวหา นะบ่แม่นเก็บแต่เงิน หาแต่เงินตั้งหน้าตั้งตา หาแต่เงินบ่อ่าบ่ให้ความสุขกับเจ้าของ เอาเว้าไปคนละเรื่องละอะย้อนกลับมา อย่าลืมเด้อเจ้าต้องศึกษากฎหมายของประเทศที่เจ้าไปอยู่ว่าเจ้ามีสิทธิ์อีหยังแน่ในฐานะเมียของเขานะ แล้วคันเลิกกัน เจ้ามีสิทธิ์อีหยังแน่ เจ้าสามารถให้หน่วยงานใดซอยเหลือได้แน่ หรือคันผัวจากไป อันในฐานะแม่หม้ายของประเทศเนี่ย เจ้าสามารถมีเงินซอยเหลือตัวใด หรือว่าเจ้าสิได้เงินจากสามีหรือได้อีหยังต่อจากสามีอีหยังแน่ ต้องศึกษาเด้อหญิงเด้ออย่าปล่อยให้ใจถิ่มซื่อๆอย่านั่งทางอยู่ซื่อๆเนาะฝากไว้ให้คิด